คนอ้วนนะครับคนอ้วนมันจะมีเหนียงอยู่นี่นะเหนียงอยู่นี่กับไขมันนี่ครับไขมันนี่ครับเนาะ นะมันจะเป็นก้อนไขมันนะครับ แล้วตอนมีการนวดด้วยกันนะครับเนาะ ใส่ตัวนี้นะครับ เพราะคันเราจะใส่มือตัวนี้มันก็ มันสิบ่มีแรงนะครับเนาะให้ใส่ให้ใส่ตัวนี้นะครับเนาะ นวดนะครับเนาะนวด ตรงที่มันเป็นเหลี่ยมๆนะครับเนาะ นี่ครับไขมันตัวนี้นะครับเนาะ จะมีไขมันมาเกาะนะครับเนาะ นี่ สวัสดีครับมื้อนี้จะรุ่นกับสิพามาออกกำลังกายง่ายๆคือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้จะรุ่นจะพามา มานวดหน้านะครับนวดหน้าเราก็ต้องบริหารคือกันครับหน้าเราก็ต้องบริหารคือกันเพราะว่า ไขมันนะครับไขมันคันเราคนอ้วนนะครับจะมีเหนียงนะครับเนาะ เขาจะมีเหนียงอยู่นี่นะครับก็ กล้ามเนื้อไขมันตรงนี้ก็จะมาเกาะอยู่น้ำหน้านะครับเป็นสันไขมันนะครับเนาะ เราก็ต้องนวดด้วยกันนะครับต้องนวดด้วยกันแต่ว่าอย่านวดดูนะครับ นวด อาทิตย์หนึ่งอย่าเกินสองเทียนะครับเนาะอาทิตย์หนึ่งอย่าเกินสองมือครับนวดการนวดนะครับเนาะ แต่ว่าข้างล่างหนาเขาก็นวดไปน้ำใดคือกันนะครับแต่ว่าการที่เขาจะมานวดหนานวด คักๆเนี่ยเขาต้องอาทิตย์หนึ่งอย่าเกินสองเทียนะครับเนาะถ้านวดถ้าก็ใส่นวด มันจะอ่อนโยนเนี่ยนะอ่อนโยนกับผิวหนาเนี่ยนะครับเนาะ ก็เขาจะมานวดนะครับ นวดนะครับท่าแล้วก็นวดนะครับเนาะ นี่ครับเนาะ คนอ้วนนะครับคนอ้วนมันจะมีเหนียงอยู่นี่นะเหนียงอยู่นี่กับไขมันนี่ครับไขมันนี่ครับนะเนาะ นะมันจะเป็นก้อนไขมันนะครับเนาะ แล้วตอนมีการนวด กับการว่างลิ้นนะครับ ลิ้นของเขานะครับ ให้มาว่างบนนะครับเพดานปากข้างบนนะครับ เอาลิ้นไปแตะไว้เพเพดานปากบนนะครับ คันลิ้นเฮาอยู่ข้างล่างครับคันลิ้นเฮาอยู่ข้างล่างก็สิเฮ็ดให้ ให้ให้มันมีเหนียงนะครับเนาะ ยามเฮาว่างลิ้นเฮาพยายามเอาลิ้นไปแตะไว้เพดานปากบนนะครับเนาะ เอาลิ้นไปแตะไว้เพดานปากข้างบน ใส่นะครับใส่หลังมือนะครับ นวดนะครับเนาะ นวดลงนะครับ ใส่ตัวนี้นะครับ เพราะคันเราจะใส่มือตัวนี้มันก็มันสิบ่มีแรงนะครับเนาะให้ใส่ให้ใส่ตัวนี้นะครับเนาะ นวดนะครับเนาะนวด ตรงที่มันเป็นเหลี่ยมๆนะครับนะ นี่ครับไขมันตัวนี้นะครับนะ จะมีไขมันมาเกาะนะครับนะ นี่ เฮ็ดปากแล้วก็เป่าลมออกมาน้ำนะครับ อ่าเนาะ นวดตัวนี้แล้วนะครับเราก็มานวดตัวนี้นะครับเนาะ ใส่ตัวนี้ให้เก่านะครับมันจะมีน้ำหนักนะครับเนาะ นวดขึ้นข้างบนนะครับ ใส่ตัวนี้นะครับมันจะมีน้ำหนักหลายนะครับเนาะ นวดนะครับเนาะ นวดคือเก่านะครับใส่ สันนี่คือเก่านะครับเนาะนวด จะนวดเป็นวงกลมก็ได้นะครับเนาะ แต่ว่าบ่ให้มันหลุดตกมานี่นะครับเพราะว่ากันมันนี่เดี๋ยวมันจะเฮ็ดให้คิ้วเขาตกนะครับ นวดเฉพาะหน้าผากนะครับ ก็มีสามท่านะครับนวดนี้นะครับ ที่เลยนะครับเนาะ สินะครับเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับเนาะ นะครับเนาะ แล้วก็ตบนะครับเนาะ ใส่มือนะครับใส่ตรงฝ่ามือนะครับตบ นะครับ ตบใส่ตรงนี้นะครับเนาะ มันจะเป็นตัวไล่นะครับไล่นี่ ไล่เหรียญนะครับเนาะ หากเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ พยายามเฮ็ดนะครับเนาะ อาทิตย์หนึ่งก็จะเกินสองมื้อนะครับเนาะ แต่รุ่นก็ใส่วิธีนี้ครับนวดประจำนะครับเนาะ มันจะค่อยๆเห็นผลไปเองนะครับค่อยๆเห็นผลไปเองครับ อย่าไปหัดนวดดูนะครับนวดดูหน้าเขาสิพังนะครับเนาะ ใครนวดสลายไขมันออกไปซอยนะครับ ซอยนะ ได้นิดหน่อยนะครับเนาะก็ว่าบ่ได้บ่ได้บ่หลายนะครับเนาะ สลายตัวไขมันออกไปเขาก็สิ คันน้ำหนักเขาลงไขมันก็สิค่อยๆลงไปตามนะครับต้องเอานวดซอยไปนั่นนะครับเนาะเดี๋ยวก็ฝากติดตามนะครับขอบคุณครับ